อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเต รักขันตุสุรังขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา